สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งนะครับทางช่องคนส่องเลขนะท่านผู้ชมเนาะคุณกำลังอยู่กับแอดมินเทพณัฐกรนะท่านผู้ชม ภาพที่อยู่เบื้องหน้าของท่านผู้ชมในขณะนี้นะท่านผู้ชมเนาะก็คือใบตองกล้วยนะท่านผู้ชม แอดมินไปเก็บใบตองนะท่านผู้ชมเนาะก็เห็นตัวเลขนะท่านผู้ชมที่อยู่บนใบตองนะท่านผู้ชมก็เลย เก็บมาฝากท่านผู้ชมเนาะเผื่อมี FC คนไหนสนใจตัวเลขบนใบตองกล้วยนะท่านผู้ชม เห็นไหมท่านผู้ชมตัวเลขเนาะ แปลกมากนะท่านผู้ชมเนาะ ใบตองที่เราไปเก็บเราก็ว่าจะเก็บไปงานกฐินนะท่านผู้ชม แล้วก็จะเอาไปทำบายสีเนาะพอดีเห็นใบตองตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะเห็นตัวเลขขึ้นนะท่านผู้ชม แอดมินก็เลยเก็บมาฝากท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมเนาะเผื่อท่านใดที่ เห็นแล้วเกิดความชื่นชอบกับตัวเลขนี้นะท่านผู้ชมเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ประหลาดนะท่านผู้ชม เพราะจู่ๆตัวเลขก็ปรากฏขึ้นนะท่านผู้ชมเนาะบนใบตองกล้วยนะท่านผู้ชม ตัวเลขที่เรามองเห็นก็จะมีอยู่3จุดนะท่านผู้ชมเนาะจุดแรกก็คือตรงนี้นะท่านผู้ชม แอดมินจะซูมเข้าไปให้ดูใกล้ๆนะท่านผู้ชมอันนี้เป็นเลข0นะท่านผู้ชมเนาะ ตรงนี้เป็นเลข8นะท่านผู้ชม แล้วก็อยู่ข้างๆกันก็เป็นเลข0เหมือนกันนะท่านผู้ชมเนาะ เห็นไหมท่านผู้ชม0 8 0นะท่านผู้ชมเนาะ3ตัวนะท่านผู้ชม0 8 0นะท่านผู้ชมเนาะ080นะท่านผู้ชม0880นะท่านผู้ชมเนาะ ชื่นชอบกันหรือเปล่าท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขที่แอดมินนำมาฝากเนาะบนใบตองกล้วยนะท่านผู้ชม ที่เราจะเก็บมาทำบายสีนะท่านผู้ชมเนาะ เห็นชัดเจนนะท่านผู้ชมเนาะเป็นที่ประหลาดใจมากๆนะท่านผู้ชมที่จู่ๆใบตองก็มีตัวเลขเหมือนคนไปเขียนไว้เลยนะท่านผู้ชมแอดมินก็เลยเก็บมาฝากท่านผู้ชมในเช้านี้นะท่านผู้ชมเนาะ กินข้าวกันหรือยังท่านผู้ชมในเวลาตอนนี้เนาะ7 โมงกว่านะท่านผู้ชมเนาะ ส่วนแอดมินก็กินข้าวเสร็จไปเมื่อสักครู่นะครับก็เลยมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเนาะ สำหรับใบตองตรงนี้ก็จะมีตัวเลขนะท่านผู้ชม ตรงนี้ท่านผู้ชมเนาะ0 8 0นะท่านผู้ชม0 8 0นะท่านผู้ชมเนาะ ชัดเจนนะท่านผู้ชม 080นะท่านผู้ชมเนาะ0880นะท่านผู้ชมถ้า3ตัวก็จะเป็น080เนาะตัดตัวเลขซื้อก็จะเป็น0880นะท่านผู้ชม ไม่ทราบว่าชอบกันหรือเปล่าท่านผู้ชมก็อย่าลืมเนาะเก็บไปพิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในงวดประจำวันที่1พฤศจิกายน2563นะท่านผู้ชม คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องคนส่องเลขนะท่านผู้ชมเนาะ อยู่กับแอดมินเทพณัฐกรนะท่านผู้ชม ก็สำหรับงวดนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ ก็ขอให้แฟนช่องคนส่องเลขจงประสบแต่โชคดีนะท่านผู้ชม ซื้อหวยถูกหวยซื้อลอตเตอรี่ถูกลอตเตอรี่นะท่านผู้ชมเนาะสำหรับตัวเลขที่แอดมินนำมาฝากเช้านี้นะท่านผู้ชม ก็เป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชมเนาะก็เก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยในวันที่1เดือนพฤศจิกายน2563นะท่านผู้ชมคุณกำลังอยู่กับเราบนช่องคนส่องเลขขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจนะท่านผู้ชม วันนี้แอดมินก็ไปงานเบิกเนตรนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับพระราหูนะท่านผู้ชม ก็กลับมาแล้วก็รู้สึกดีนะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็ผู้คนติดตามก็เพิ่มขึ้นนะท่านผู้ชมแอดมินก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งเลย งานนี้ก็คงคิดว่าพ่อราหูเป็นคนช่วยแอดมินนะท่านผู้ชมเนาะ ที่ทำให้คนติดตามเพิ่มขึ้นนะท่านผู้ชม แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ฝาก ช่องคนส่องเลขไว้ในอ้อมใจสำหรับพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านด้วยนะครับก็ขอให้ ทุกๆท่านมีแต่ความสุขประสบความสุขโชคดี มีเงินมีทองมีงานทำนะท่านผู้ชมแล้วก็มีเงินใช้รวยๆกันไปทุกๆคนนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยววันที่31แอดมินก็จะมาไลฟ์สดเนาะก็ขอให้ FC รอติดตามแอดมินนะท่านผู้ชมที่จะมาไลฟ์สดเนาะ ก็อย่าลืมติดตามแอดมินนะครับขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็มาช่วยกดติดตามแอดมินนะครับท่านผู้ชม ก็แอดมินเทพณัฐกรก็ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะท่านผู้ชมเนาะ ก็ขอกราบขอบพระคุณไว้ในอ้อมอกอ้อมใจท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะท่านผู้ชม ก็เช้านี้เนาะก็ขอให้ทุกท่านทำงาน อย่างมีความสุขนะครับท่านผู้ชมเนาะก็ขอให้มีโชคมีลาภกันในวันที่1เดือนพฤศจิกายนถูกลอตเตอรี่ถูกหวยกันเยอะๆนะท่านผู้ชมเนาะ ก็แอดมินก็ขอ พรเหล่านี้พรดีๆเหล่านี้เนาะก็ขอให้ FC ของช่องคนส่องเลขจงประสบแต่ความสุขโชคดีตลอดปีและตลอดไปนะครับท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้แอดมินคงบอกท่านผู้ชมว่าสวัสดีครับ